ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารันงามศรีโรจน์ทุกคุณอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ ค่ะอาจารย์ชาวราศีพฤษภเนี่ยเราจะทราบยังไงได้ยังไงคะว่าเป็นชาวราศีพฤษภ
ชาวราศีพฤษภนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ 14 พฤษภาคมนะคะถึง 15 มิถุนายนของทุกปีก็คือผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวโคหรือวัวนะคะตรงนี้เนี่ยใครที่มีดวงชะตาที่มีดาวพระอาทิตย์นะคะสถิตที่ราศีพฤษภนะคะเรียกว่าชาวราศีค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วลัคนาจะแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตานะคะและดวงชะตาของท่านลัคนาของท่านเนี่ยสถิตที่ราศีพฤษภตรงนี้จะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีค่ะ
ค่ะเรียกว่าชัดเจนแล้วก็ลึกแล้วก็ตรงประเด็นนะคะบุคคลคนนั้นแน่นอนนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภอาจารย์โดย เรียกว่ากายภาพหรือเกี่ยวกับ ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจุดเรียกว่าเอกลักษณ์โดดเด่นยังไงบ้างคะ
ค่ะสัญลักษณ์ราศีนะคะสำหรับชาวพฤษภเนี่ยเป็นรูปโคหรือวัวนะคะเพราะฉะนั้น ลักษณะนิสัยนะคะในเรื่องนะคะนิสัยที่เด่นๆเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องความดื้อรั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราสังเกตดูโคหรือวัวเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะแบบคนดื้อที่ดื้อเงียบ
ค่ะ
นะคะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรับฟังแต่ จะทำตามหรือไม่นั้น
ค่ะ
ต้องคอยดูนะคะ
เรียกว่า ก็เรียกว่านิ่งแล้วก็ตาใส
ใช่ค่ะ
ดื้อดื้อเงียบอาจารย์
ใช่ค่ะ
ดื้อ
มีลักษณะนิสัยดื้อรั้นดื้อเงียบนะคะเขาเรียกว่าเก็บความรู้สึก
ค่ะ อ่า
อารมณ์รุนแรงเวลาโกรธนี่โกรธมากโกรธแรงนะใช้เขาเรียกพละกำลัง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
นะ
อ่าเรียก
อาจารย์ดูใน
ค่ะ
รูปเห็นไหมคะ
ค่ะ
โคหรือวัวเนี่ยเรียกว่าใช้พละกำลังแล้วก็รูปร่างลักษณะล่ำสันนะคะเป็น
เรียก ค่ะ
เรียกว่าเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ แข็งแรง
คอเนี่ยจะใหญ่
ค่ะ
นะข้างหลังเนี่ยจะมีหนกๆเรียกว่ากระดูกค่อนข้างที่จะใหญ่
ค่ะ
นะมีพละกำลังมากนะคะอาจารย์เป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ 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 เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็มีความมุ่งมั่น มีเสน่ห์แล้วก็
ค่ะ
มีความอดทน
ค่ะ
มีความอดทนแล้วก็ ชอบทำอะไรแบบซ้ำๆไม่ค่อยเริ่มอะไรใหม่ๆอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยที่จะยอมเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ถือตนเองเป็นใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเนื่องจากเป็นราศีธาตุ
เป็นราศีธาตุดินนะคะ
ค่ะชั้น
ชั้น2 ประเภทสถิระราศี
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่ามีความเสถียรมีความมุ่งมั่นมีความ
ค่ะ มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
มั่นคง ทำอะไรซ้ำๆทำอะไรแบบว่าไม่เปลี่ยนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงชื่อเพลงชื่อเพลงอ่ะ
ค่ะ
ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคือจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆนะคะไม่เริ่มทำอะไรใหม่ๆให้ง่ายแล้วก็ถือตนเองเป็นใหญ่แล้วก็มีความเพียรนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ปรับตัวเนี่ยยากนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยแล้วก็เป็นภพกระดุมพระของดวงเมือง
ค่ะ
หรือดวงโลกแล้วก็เป็นปัตตวีธาตุชั้นสอง
หรือดวงโลกนะคะ ค่ะ
เรียกว่าธาตุดินชั้นสองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความมุ่งมั่นมากนะคะ
ค่ะ ค่ะรักใครรักจริง
เกลียดใคร
นะ เกลียดจริงนะ
นะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงรักแล้วรักเลย
ค่ะ
รักแล้วก็ รักความสะดวกสบายด้วย
ค่ะ
รักเงินด้วย
รักการเงินการทองเพราะว่าเป็นภพที่2ของดวงเมืองและดวงโลกนะคะเรียกว่าภพกระดุมพระ
เพราะฉะนั้นก็รักเงินที่สุดนะก็จะเป็นคนมีเสน่ห์เนื่องจาก
นะคะ
ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นภพกระดุมพระของดวงเมืองหรือดวงโลกแล้วก็มีดาวพระศุกร์เป็นดาว
ประจำตัว
ตนุลักษ์เป็นดาวประจำตัวประจำราศี
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เนี่ยทายโทษ
ทาย
ทายกิเลส
กำหนัด ทายกิเลสสมบัติให้ทายสุข
เพราะฉะนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวการเงินดาวความรักดาวความเสน่หาดาวพระศุกร์เนี่ยเป็น
นะคะ
ดาวที่ก่อเกิดความมีเสน่ห์อาจารย์
ค่ะ
ดาวพระศุกร์นี่เป็นเจ้าเรือนตนุภพที่1แล้วก็เจ้าเรือนอริภพที่6ตอนนี้โคจรไปสถิตที่
ค่ะ
ราศีกุมซึ่งเป็นภพกัมมะอาจารย์
กัมมะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภจะมีอะไรเกิดขึ้นที่น่าตื่นเต้นบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ภพกัมมะนะคะของคนลัคนาราศีพฤษภนะคะเรียกว่าภพการงานนะคะหน้าที่การงานหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ
ค่ะ
ในราศีปัสสาวะเนี่ยนะคะเรียกว่า ให้เครดิตกับภพที่10ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะคนลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวของท่านนะคะได้เกณฑ์ที่ดีนะคะเรียกว่าอุดมเกณฑ์ในราศีปัสสาวะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตนุไปกัมมะช่วงนี้นะคะในเรื่องการงานหน้าที่การงานนะคะหน้าที่ที่ท่านรับผิดชอบอยู่นั้นนะคะให้ผลประโยชน์กับท่านนะคะอุดมเกณฑ์หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความมากล้นเหลือเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะมาจะประสบผลสำเร็จแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ในช่วงนี้ด้วยเนื่องจากได้อุดมเกณฑ์ในราศีปัสสาวะนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่กับงานทำงานรับภาระในเรื่องการงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะซึ่งถือว่าดาวประจำตัวของท่านมีความโดดเด่น
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าเรื่องงานตอนนี้ก็โดดเด่นนะคะเรียกว่าการงานทำให้ได้เงิน
ใช่ค่ะ
เงินทำให้ได้งานนะคะเพราะฉะนั้นก็สมหวังในเรื่องการงานตอนนี้เรียกว่ามีความเข้มแข็งในเรื่องการงาน
มีความเข้มแข็งมีความโดดเด่นนะคะแต่ก็มีระยะเวลาค่ะอาจารย์เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าดาวรายเดือน
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะโคจรหนึ่งราศีใช้เวลา30วันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่อง
ค่ะ
การงานเนี่ยจะโดดเด่นไปถึงวันที่21เมษายนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยดาวประจำตัวของท่านก็ยังดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เนื่องจากไปสถิตอยู่ภพ ลาภะ
ลาภะเป็นมหาอุดนะคะอาจารย์ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ
ก็ยิ่งดีใหญ่เลย ดียังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังวันที่ 21 ไปนะคะท่านจะมีลาภผลแล้วก็มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นใน 2 เดือนนี้คนลัคนาราศีพฤษภต้องยินดีด้วยนะคะแสวงหาลาภผลโชคลาภรายได้นะคะก็จะได้มานะคะตามที่หวังนะคะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเป็นถึงอุดหรือมหาอุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความสว่างโดดเด่นแล้วก็ได้โชคได้ลาภอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจารย์
เรียกว่ามหาหุดวาสนาผาส่งเสียช่วยคลอเคลียผักใสให้สมหมายแล้วก็โดยเฉพาะดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดก็มีพลังมากเพราะฉะนั้นได้ลาภผลรายได้ความสำเร็จเนี่ยดีเดือน2เดือนนี้เรียกว่าอยู่ใน
อยู่ในจังหวะที่ดี
ดี
นะคะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แต่ แล้วก็ยังดีไปอีก2เดือน
2 เดือนนะคะ
2เดือนนะคะหลังจากนั้นก็มาว่าอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์อาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะพระศุกร์
ค่ะ แต่ต้องดูสักนิดนึงนะคะในเดือนนี้นะคะดาวพระศุกร์นะคะไม่ได้อยู่องค์เดียวนะคะมีเขาเรียกว่าร่วมกับดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวทั้งคู่มิตรและก็คู่ศัตรู
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น จะดีก็จะมีอะไรมาขัด
ค่ะ
นะคะทำให้ท่านเนี่ยหม่นหมองด้วยในช่วงนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะความเป็นอุดมเกณฑ์นะคะก็ทำให้ท่านเนี่ยได้รับโชคลาภจากการงานอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แน่นอนนะคะจะค่ะ
ค่ะ ดาวพระศุกร์แล้วแล้วก็เราไปต่อเลยอาจารย์เนื่องจากดาวพระเสาร์ตอนนี้พระเสาร์ซึ่งมาร่วมกับดาวพระศุกร์
ค่ะ
ศุกร์กับเสาร์คู่นี้ก็เรียกว่าเป็นคู่
เป็นคู่เสี้ยนศัตรู
ศุกร์กับเสาร์ เป็นเสี้ยนศัตรูเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์นี่มาจากภพสุภะสุภะไปกัมมะอาจารย์ก็เรียกว่าเรือนที่ดีไปสู่
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ภพที่ดีเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เนี่ยจากสุภะไปกัมมะแล้วก็ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะคะสุภะไปกัมมะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องงานนะคะท่านหลายๆท่านนะคะคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานกับคนเก่าๆคนแก่ๆนะคะเรียกว่าผู้ใหญ่ระดับสูงที่มีอายุมากขึ้นไปนะคะหรือนะคะบางท่านเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานบางท่านเนี่ยทำงานได้งานรับงานเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะเกี่ยวกับงานดาวพระเสาร์งานรีโนเวทต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านนะคะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าภพที่10เนี่ยถือว่าเป็นภพที่ดีของคนลัคนาราศี
ค่ะ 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 ค่ะ
พฤษภนะในราศีปัสสาวะนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะดาวพระเสาร์ร่วมกับดาวพระศุกร์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่อง คู่ศัตรูในเรื่องงานด้วยนะคะพระเสาร์เนี่ยสถิต1ราศีใช้เวลานะคะเรียกว่ายาวนานนะคะ2ปีครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นลาภผลในเรื่องการงานยังดีอยู่นะคะโดยเฉพาะอยู่ในเรือนคู่มิตรราศีกุมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยดาวพระเสาร์ให้ผลดีอย่างแน่นอนบางท่านมีโอกาสที่จะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำงานในที่ไกลๆเนื่องจากนะคะภพสุภาเนี่ยเป็นภพที่ไกลนะถิ่นที่ไกลๆนะคะค่ะพระเสาร์เนี่ยจะย้ายเข้าราศีมีนนะคะในวันที่
ค่ะ ค่ะ
19 พฤษภาคม 2568 นะคะ แต่ดาวพระเสาร์เนี่ยก็จะยังมีการโคจรวิปริตนะคะอาจารย์พักนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าพักอยู่ในราศีมีนเนี่ยถึงตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 แล้วก็พักราศีเข้าราศีกุมนะคะ วันที่ 23 สิงหาคม 68 แล้วก็เดินหน้าวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 แล้วก็ยกเข้าที่ราศีมีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะยกเข้าราศีมีนก็ให้ผลดีกับคนลัคนาราศีพฤษภ
ค่ะ
เพราะว่าราศีมีนเนี่ยเป็นภพลาภะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการงานความสำเร็จในเรื่องงาน
ค่ะ
การทำงานในที่ไกลๆของคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะยังให้ผลดีกับท่านอีกยาวนาน เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนับตั้งแต่บัดนี้นะคะเป็นต้นไปค่ะอาจารย์กำลังจะโชคดีในเรื่องการงาน
ค่ะ
นะคะ การเงินลาภผลรายได้อย่างแน่นอนค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ เรียกว่า30ปีมีหนึ่งครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานเรียกว่าเข้มแข็งมีความก้าวหน้า
ค่ะ มีความก้าวหน้านะคะ
เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดาวพระเสาร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานก็ เรียกว่าความอดทนก็มาก
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ต้องเหนื่อย
เหนื่อยต้องเหนื่อย
นะคะดาวเสาร์อยู่ภพกัมมะ
ค่ะ
ดาวเสาร์อยู่ภพลาภะนะคะต้องเหนื่อยต้องต่อสู้นะคะ
ค่ะ แต่ต่อสู้แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จนะคะ
อย่างดีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื่องจาก 30 ปีมีหนึ่งครั้งแค่นั้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
เรียกว่าให้คุณกับเจ้าชะตามากนะคะ
มากนะคะ
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะดาวพระเสาร์แล้วอาจารย์เราไปต่อดาวพระราหูเลยนะคะดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
โคจรสถิตที่ภพลาภะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ
ดีมากดีน้อยดีปานกลางแค่ไหนคะอาจารย์
ค่ะ ถือว่าคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
จากก่อนหน้านั้นนะคะ ดาวพระราหูเองนะคะ ไปอยู่ที่ภพวินาศ
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาในเรื่องการงาน การเปลี่ยนงานนะคะ อาจจะเรียกว่าโดนออกจากงานนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นจุดที่ดีแล้วนะคะ เนื่องจากพระราหูนะคะ กัมมะมาลาภะ
ค่ะ
พระราหูนี่เขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมา
ค่ะ
นะ ถ้าเป็นบุคคลเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้มีอิทธิพล เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ เป็นผู้ที่มีอำนาจนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆนะได้ร่วมงานกับผู้มีอิทธิพล
ค่ะ ค่ะ
ผู้แสวงหาอำนาจ หรือนะคะอาจจะได้เข้าไปทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะแสงสีและเงานะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยอาจจะมีการ ยกย้ายนะคะ ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ แล้วก็ได้ลาภใหญ่ๆด้วยนะคะ จากพระราหูด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพระราหูเองในหนึ่งใช้เวลา1ราศีเนี่ยใช้เวลา1ปีครึ่งนะคะ อยู่1ราศีใช้เวลา1ปีครึ่ง
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องโชคลาภในเรื่องการงานของคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยถือว่าดีมากในช่วงนี้นะคะ จนถึงวันที่นะคะ 5 พฤษภาคม 2568 นะแต่ก็ยังโชคดีอยู่จากหลายๆดาวที่ให้คุณนะคะซึ่งมีดาวพระเสาร์เดี๋ยวอีกไม่นานค่ะอาจารย์ปีหน้านะคะก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวคู่มิตรโคจรมาเจอกันนะคะเรียกว่าเสาราหูคู่มิตรใหญ่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพระราหูเนี่ยมาจากภพกัมมะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
พระเสาร์มาจากภพสุภะ
อืม
นะคะไปเจอกันนะคะจะเกิด
ค่ะก็เรื่องดีๆเกิดขึ้น
เรียกว่าจะเกิดโชคลาภใหญ่
อ่า
ขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าเรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ก็ ก็เรียกว่า ค่ะ เรียกว่าคู่มิตรใหญ่แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ก็เรียก Amazing มหัศจรรย์อาจารย์นะคะ
เรียกว่าทุกราศีนะคะจะได้โชคลาภจากดาวคู่มิตรจรมาเจอกันแต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
จะของใครเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องไปดูว่าโคจรไปอยู่ภพเรือนใด
อ่า อ่า
นะคะของแต่ละลัคนานะคะ
เรียก ค่ะเรียกว่า เขาเรียกว่าดาวเมื่อดาวเสาร์ราหูมาเจอกันเนี่ย เรียกว่าคาดโชค
ใช่ค่ะ
คาดโชคเรียกว่าได้โชคได้ลาภนะคะแล้วแต่ว่าภพไหนเรือนไหนเรื่องอะไรนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมาจากเจ้าเรือนทุกสถานภพก็ยังให้โชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะ
เรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะสถิตอยู่ภพลาภะตอนนี้นะคะก็เรียกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ลาภ
ได้ลาภจากคนผู้มีอิทธิพลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเจ้านายที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน
อ่า อ่า ค่ะ
นะได้ลาภจากวงการบันเทิงจากการทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังแสงสีและเงานะคะเกี่ยวกับงานอีเวนต์งาน
อ่า
create
อ่า
นะคะ บางท่านนี่เรียกว่า มีโชคลาภทางเขาเรียกว่าพระราหูนะการเสี่ยงโชคต่างๆนะคะถือว่า
อ่า การเสี่ยงโชคแล้วก็
ยังดีนะคะยังให้ผลนะคะถึง
ค่ะ แล้วก็ได้ลาภจากพวกนักการเมืองด้วยอาจารย์
นักการเมืองผู้มีอิทธิพลนะคะ
อ่า ค่ะ เรียกว่า เสริม
เสริม
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูอาจารย์พระราหูไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ที่น่าสนใจอยู่ก็ตอนนี้เมื่อสักครู่เราคุยถึงอิทธิพลของดาวพระเสาร์ตอนนี้ ดาวพระเสาร์เมื่อ ดาวพระอังคารด้วยอาจารย์ตอนนี้ดาวพระอังคารเนี่ยเรียกว่าน่าสนใจนะคะเนื่องจากดาวพระอังคารเนี่ยสถิตร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรแล้วก็ดาวพระเสาร์เรียกว่าคู่ศัตรูเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ คู่ศัตรูนะคะ
เมื่อสถิตอยู่ที่ราศีกุมอาจารย์ตอนนี้ณเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ พระอังคารนะคะมาจากนะคะสองเจ้าเรือนนะคะก็คือเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโคจรอยู่ภพที่10นะคะเช่นกันนะคะพระอังคารเนี่ยเรียกว่าให้ผลดีนะคะเนื่องจากปัตตนิไปกัมมะแล้วก็ได้องค์เก่งนะคะในราศีปัสสาวะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่อง
ค่ะ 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 ค่ะ
ปัตตนินะคะของท่านเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องงานเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะเรียกว่าพาไปท่านเนี่ย
ค่ะ
ไปอยู่ในจุดที่ดีเนื่องจากร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่มิตรนะคะช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการงานให้ประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่ได้สบายอย่างที่คิดค่ะอาจารย์เพราะว่ามีดาวคู่ศัตรูนะคะคู่ศัตรูใหญ่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะเรียกว่าดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ
เสาร์กับศุกร์เป็นเสี้ยนศัตรูพระอังคารกับพระเสาร์ก็เป็นคู่อุบัติเหตุนะคู่ความขัดแย้งคู่ทะเลาะเบาะแว้งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะต้องอดทนอดกลั้นให้มากๆนะคะให้นิ่งไว้ให้เก็บความรู้สึกไว้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะอย่าเพิ่งระเบิดอะไรขึ้นมาตอนนี้
ค่ะ
นะเนื่องจากมีดาวเขาเรียกว่าดาวคู่ศัตรูเนี่ยถึง2คู่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องคู่ศัตรูที่มาจากปัตตนิด้วยช่วยเหลือเรานะคะแต่อีกด้านหนึ่งก็มีความขัดแย้งกับเราเกิดขึ้น
ค่ะ อา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้อดทนเพราะว่าดาวอังคารตอนนี้ได้องค์เกณฑ์อยู่นะคะและ
ค่ะ
ต้องระวังด้วยเพราะว่าพระอังคารเองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนวินาศมากัมมะ
อืม ค่ะ
นะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องการงานเหน็ดเหนื่อยมากสักหน่อยในช่วงเดือนนี้นะคะจนกว่าดาวพระอังคารจะย้ายราศีนะคะในวันที่ 23 เมษายนนะคะก็เรียกว่าย้ายไปอยู่ภพลาภะค่ะอาจารย์หลังจากนั้นแหละค่ะถึงจะดีขึ้นให้แยกย้ายกับคู่ศัตรูพระดาวพระเสาร์ไปซะก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วในเรื่องความแรงความร้อนความใจร้อนก็จะเบาลงค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะวู่วามนะคะโชคดีที่ดาวพระอังคารเป็นเรียกว่าเป็นได้องค์เกณฑ์
ค่ะ ได้องค์เกณฑ์
เรียกว่าปัสสาวะ ปัสสาวะ มีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีกูลกัมมะภูลอริเขานะคะก็พระอังคารอยู่ในภพที่10
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าให้คุณ
ให้คุณ
แต่มาร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย
ในเรื่องการขับรถขับราในเรื่องการทำงานในเรื่อง
ใจร้อน
ความใจร้อนเดินทางไปทำงานนะคะอุบัติเหตุเกี่ยวกับการงานนะคะเกี่ยวกับการผ่าตัด
ค่ะ
นะบางท่านในช่วงนี้นะคะมีเขาเรียกว่ามีนัดผ่าตัดกับคุณหมอก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะคะช่วงนี้อาจจะไปทำฟันไปบริจาคเลือดนะคะ
เออ ค่ะ จะได้ถอนดวง
ใช่ค่ะ
เรียกว่าจะได้ถูกโฉลกนะคะค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระอังคารนะคะค่ะตอนนี้เราก็ได้เวลาพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ